สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากชิ้นส่วนย่อยค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นตามมาชมกันเลยค่ะเด็กๆ วัตถุบางชนิดนะคะอาจทำจากชิ้นส่วนย่อยๆมาประกอบเข้าด้วยกันนะคะ ถ้าหากเราแยกชิ้นส่วนย่อยๆแต่ละชิ้นออกจากกัน ชิ้นส่วนย่อยๆเหล่านั้นนะคะ เราสามารถนำมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนไปชมตัวอย่างของวัตถุที่สามารถแยกออกมาเป็นชิ้นส่วนย่อยๆนะคะ วัตถุแรกที่คุณครูนำมายกตัวอย่างนะคะ ก็คือตู้เสื้อผ้าไม้นั่นเองค่ะ ถ้าหากนักเรียนแยกตู้เสื้อผ้าไม้ออกมา นักเรียนจะสามารถแยกเป็นชิ้นส่วนย่อยๆได้ก็คือแผ่นไม้และตะปูนะคะ นักเรียนสามารถนำแผ่นไม้และตะปูไปสร้างเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้นะคะ เช่น ชั้นวางของไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ วัตถุชิ้นต่อไปที่คุณครูนำมายกตัวอย่างนะคะ ก็คือว่าวนะคะเด็กๆ ที่บ้านมีว่าวใช่ไหมคะเด็กๆ นักเรียนทราบไหมคะว่าถ้าหากนักเรียนแยกชิ้นส่วนของว่าวออกมา นักเรียนจะได้เป็นชิ้นส่วนย่อยๆนะคะ ก็คือเชือก ไม้และกระดาษค่ะ โดยเราสามารถนำชิ้นส่วนย่อยๆเหล่านี้นะคะ ไปสร้างเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้นะคะ เช่น คันธนูไม้นะคะเด็กๆ วัตถุชิ้นต่อไปนะคะก็คือหมอนนั่นเองค่ะ ถ้าหากนักเรียนแยกชิ้นส่วนหมอนออกมานะคะ นักเรียนก็จะได้ผ้าใยสังเคราะห์หรือนุ่น แล้วก็ด้ายค่ะ โดยนักเรียนสามารถนำชิ้นส่วนย่อยๆเหล่านี้นะคะ ไปประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้นะคะ ก็คือตุ๊กตาผ้านั่นเองค่ะเด็กๆ วัตถุชิ้นถัดไปที่คุณครูนำมายกตัวอย่างนะคะ ก็คือบ้านที่มีกำแพงบ้านทำมาจากอิฐนะคะเด็กๆ เมื่อนักเรียนทำการแยกชิ้นส่วนของกำแพงบ้านออกมาแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้อิฐออกมาค่ะ โดยอิฐพวกนี้นักเรียนสามารถนำไปประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้นะคะ เช่น ทางเดินอิฐค่ะ วัตถุชิ้นต่อไปนะคะก็คือห้องน้ำที่มีผนังทำมาจากกระเบื้องนะคะ โดยนักเรียนสามารถแยกชิ้นส่วนผนังห้องน้ำออกมานะคะ ก็จะได้กระเบื้องนะคะ โดยกระเบื้องเหล่านี้นะคะ นักเรียนสามารถนำไปประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้นะคะ เช่น เก้าอี้ที่ทำจากกระเบื้องห้องน้ำนะคะ วัตถุชิ้นต่อไปที่คุณครูนำมายกตัวอย่างก็คือ ผนังบ้านที่ทำมาจากกระเบื้องนะคะ เมื่อนักเรียนแยกชิ้นส่วนออกมานะคะ นักเรียนก็จะได้กระเบื้องนะคะ โดยกระเบื้องเหล่านี้นะคะ นักเรียนสามารถนำไปประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ เช่น กระถางต้นไม้ที่ทำมาจากกระเบื้องของผนังบ้านนะคะ วัตถุชิ้นต่อไปที่คุณครูนำมายกตัวอย่างนะคะ ก็คือพื้นบ้านที่ทำมาจากกระเบื้องนะคะ ถ้าหากนักเรียนแยกชิ้นส่วนของกระเบื้องออกมาจากพื้นบ้านนะคะ นักเรียนก็จะได้ชิ้นส่วนของกระเบื้องนะคะ โดยเราสามารถนำกระเบื้องเหล่านี้นะคะ ไปประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้นะคะ เช่นที่รองแก้วที่ทำมาจากกระเบื้องนะคะ วัตถุชิ้นต่อไปก็คือหลังคาบ้านที่ทำมาจากกระเบื้องหลังคานะคะ หากนักเรียนทำการแยกชิ้นส่วนของหลังคาออกมานะคะ นักเรียนก็จะได้กระเบื้องหลังคาบ้านนะคะ เราสามารถนำกระเบื้องหลังคาบ้านนะคะ มาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้นะคะ เช่น เอามาทำเป็นรั้วบ้านนะคะเด็กๆ วัตถุชิ้นต่อไปที่คุณครูนำมายกตัวอย่างนะคะ ก็คือบ้านไม้ค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าบ้านไม้หลังนี้ทำมาจากแผ่นไม้ประกอบกันนะคะเด็กๆ หากเราทำการแยกชิ้นส่วนออกมานะคะ เราก็จะได้แผ่นไม้ออกมานะคะ โดยแผ่นไม้เหล่านี้เราสามารถนำมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้นะคะ เช่นโต๊ะไม้ค่ะ วัตถุชิ้นต่อไปนะคะก็คือโต๊ะไม้นะคะ หากเราทำการแยกชิ้นส่วนออกมาเราก็จะได้แผ่นไม้ออกมานะคะเด็กๆ โดยแผ่นไม้เหล่านี้เราสามารถนำมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้นะคะ เช่นเก้าอี้ไม้ค่ะ และเก้าอี้ไม้เมื่อสักครู่นี้นะคะ หากเราทำการแยกชิ้นส่วนออกมานะคะ เราก็จะได้ชิ้นไม้ออกมานะคะ เราสามารถนำชิ้นไม้ออกมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้นะคะ เช่นบล็อกไม้ของเล่นค่ะ วัตถุชิ้นต่อไปนะคะก็คือเต็นท์นั่นเองค่ะ เมื่อเราแยกชิ้นส่วนออกมานะคะ วัสดุส่วนใหญ่ของเต็นท์นะคะ ก็คือผ้าใยสังเคราะห์ที่มีสมบัติคือสามารถกันน้ำได้นะคะ โดยเราสามารถนำผ้าใยสังเคราะห์ที่ได้จากเต็นท์นะคะ ไปตัดเป็นผ้ากันเปื้อนได้ค่ะ วัตถุชิ้นต่อไปนะคะ ก็คือเสื้อไหมพรมนั่นเองค่ะเด็กๆ โดยเสื้อไหมพรมนะคะทำมาจากวัสดุประเภทไหมพรมค่ะ หากนักเรียนทำการแยกชิ้นส่วนของเสื้อไหมพรมออกมา นักเรียนจะได้ไหมพรมนะคะ โดยไหมพรมที่เราแยกออกมาแล้วนะคะ เราสามารถนำไปประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้นะคะ เช่นนำไปถักเป็นหมวกไหมพรมได้ค่ะ วัตถุชิ้นต่อไปนะคะก็คือผ้าห่มไหมพรมค่ะ โดยผ้าห่มไหมพรมนี้นะคะ เราสามารถแยกชิ้นส่วนออกมาได้เป็นไหมพรมนะคะ และสามารถนำไหมพรมเหล่านี้นะคะ ไปประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้นะคะ เช่นผ้าพันคอไหมพรมค่ะ วัตถุชิ้นต่อไปนะคะก็คือเสื่อจากผักตบชวานั่นเองค่ะ หากนักเรียนทำการแยกชิ้นส่วนเสื่อออกมานะคะ เราก็จะได้เส้นของผักตบชวานะคะ โดยเส้นผักตบชวาพวกนี้นะคะ เราก็สามารถนำไปประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ เช่น กระเป๋าที่ทำมาจากผักตบชวาค่ะ วัตถุต่อไปที่คุณครูนำมายกตัวอย่างก็คือลูกคิดไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ หากนักเรียนทำการแยกส่วนของลูกคิดไม้ออกมานะคะ เราก็สามารถนำชิ้นส่วนย่อยๆ ไปประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้นะคะ เช่นกำไลข้อมือที่สร้างจากไม้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูมีการบ้านให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานวิชาวิทยาศาสตร์ชุดที่ 3 ค่ะ ใบงานที่ 26 และ 27 ค่ะนักเรียน พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ของเราก็ได้จบลงแล้ว พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ